สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใต้ชนบทมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมวันนี้ยายตามีกับข้าวอะไร สเต็กสเต็กเนื้อหมูสเต็ก อันนี้เป็นของแฟนยายตานะ <laughs> ยายตาจะไม่ ยายตาวันนี้ยายตาจะ ว่ายายตาไม่ชอบกินเนื้อบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวของยายตาจะผัดไอ้นั่น จะผัด สปาเกตตี้ใส่กุ้งใส่หมูบด เนาะ นี่ยายตาทำให้แฟนกินก่อนเพราะแฟนยายตาเขาชอบกินร้อนๆนะถ้าแบบนี้เขาก็จะกินร้อนๆเลยมันก็เลยรอยายตาไม่ได้ยายตาก็เลยทำให้เขากินก่อนของแฟนยายตาก็มีสเต็กกับผัก แล้วผักยายตาก็จะโรยหน้าด้วย อันนี้ มันจะมีเนย มันมีของเขาเลยนะนี่แบบนี้ยายตาซื้อมาเนี่ย ตาเต็มจะมือเสิร์ฟ แล้วยายตาก็มาผสมกับนมแล้วก็ไปผสมกับน้ำแล้วก็ใส่ไอ้นั่นนิดหน่อย ใส่ อะไรนะ เนย แล้วก็ราดหน้าผักแค่นั้นแหละเนาะ นั่นแหละยายตาบอกว่าเข้าครัวไม่ค่อยได้ทำให้ดูเพราะยายตาไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ นะเดี๋ยวทำให้ดู นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆกับข้าวแฟนยายตา ถ้าบางคนก็กินชิ้นหนึ่งก็อิ่มแต่แฟนยายตา ถ้าทำให้แกชิ้นหนึ่งแกก็อิ่มทำให้สองชิ้นแกก็กินสองชิ้น นี่อันนี้ยายตาราดน้ำไอ้นั่นแล้วนะนี่ ก็มะเขือเทศโรยพริกโรยเกลือแค่นั้นแหละนี่ เขาไม่กินข้าวเนาะเดี๋ยวมาดูของยายตายายตาจะผัด มักกะโรนี เนาะ มาต่อด้วยของยายตาต้มสปาเกตตี้ ใส่เกลือลงไปในน้ำนิดนึงเดี๋ยวยายตาว่าจะหักให้เขาหักหักไม่ได้ เอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวเขานิ่มๆในระหว่างที่ต้มยายตาจะผัดรอ เนาะผัด กุ้งก็ออกมาจากแช่ฟิต <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน แน่มาดูกัน ไม่ต้องมีอะไรมากเพื่อนๆยายตาผัด หมูสามชั้นหมูสามชั้นหมูบดแล้วก็ใส่กุ้ง ไปด้วยสูตรดัดแปลงไม่มีกุ้งเยอะก็ใส่หมู บดไป แล้วก็ผัดใส่ นี่เอามาแค่นี้แหละปีนี้เอามาแค่นี้จะหมดแล้วนี่ เนาะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวก็ใส่รสดี ใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่นั่นหน่อย อะไรนะ ซอสมะเขือเทศ แค่นั้นแหละ รอให้เส้นสุก ก็มาเทใส่พรึบพราบ ก็ได้แล้วสปาเกตตี้เฮ้ยง่ายๆ ปรุงรสตามใจเราชอบถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ไปเติมเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละเนาะ เติมพริกผงเติมน้ำตาลเติมน้ำส้มแล้วแต่เนาะ มาดูกัน ลืมใส่ไข่ลืมใส่ไข่ เอาไข่มาไข่แล้ว <laughs> นั่น นี่เพื่อนๆ3 จานเมื่อกี้ นี่เหลือมาอย่างนี้แหละ <laughs> 3 จานของแฟนยายตาเมื่อกี้นะดูยายตาทำยังไม่เสร็จเลยนี่เหลือมาอย่างนี้แล้ว <laughs> เกลี้ยงไม่เหลืออะไรเขาบอกว่าอร่อยเขาบอกยายตาว่าอร่อยบอก ทำไมจะไม่อร่อยฉันทำกับข้าวให้คุณ บวกความรักไปด้วยฉันว่าอย่างนี้เขาบอกว่าดีดีดี <laughs> นี่ยายตาเสร็จแล้วยายตาก็รอแค่นั่นรอแค่ เส้นยังไม่สุกเนาะ เดี๋ยวเส้นใส่มาเสร็จแล้วก็มาพรืบพราบพรืบพราบก็เสร็จเพื่อนๆ ยายตาจะกินกับใบกุ้ยช่าย นี่มีแค่นี้แหละใบกุ้ยช่ายโอ้ยใบกุ้ยช่ายดอกกุ้ยช่ายแค่นี้แหละผักไม่มีอะไร น่าจะได้แล้วแหละเส้นเดี๋ยวยายตาเอาเส้นขึ้นก่อน นี่ใส่เส้นเข้าไปแล้วก็คน ยายตาไม่มีมือคนนะยายตาต้องจับกระทะนี่ แค่นี้ ก็เสร็จ เนาะ ใครชอบรสชาติไหนก็มาปรุงเอาข้างนอกตามใจชอบเนาะเพื่อนๆแค่นี้แหละไม่มีอะไร ผัดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆยายตาบอกไม่ถูกสปาเกตตี้ป่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมมีกุ้งไหมนี่ โอ้ย <laughs> เพื่อนๆยายตาเดี๋ยวนี้นะกินอาหารดีนะมีกุ้งด้วยเพื่อนๆฉลองฉลอง เพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่ายายตาเห็นมีโฆษณามาแล้ว <laughs> ยายตาฉลองล่วงหน้าฉลองล่วงหน้าเผื่อมันจะได้เงินจาก YouTube ฉลองก่อนล่วงหน้า <laughs> นี่เห็นไหม ไม่ชนบทแล้วเด้อมีกุ้งกินแล้วเพื่อนๆ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆแค่มาโชว์นี่ใส่ผักชีแค่นี้จบเนาะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง